ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าเขมรสาดฝน บี เอ็ม มาแบบไม่หยุดไม่หย่อนพร้อมกับไทยเราครับล้างบางถึง Poipet รวมไปถึงปะทะนรกแตกตลอด ห้าร้อย กิโลทุกแนวรบกันเลยทีเดียวตั้งแต่พื้นที่จังหวัดช่องบกถึงพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะรวมไปถึงณขณะนี้ครับหลายพื้นที่เนี่ยยังระอุและ F-16 เองครับก็ยังอาละวาดไม่เลิกตีลึกเขมรไปสองร้อยกิโลกับจังหวัดที่มีนครวัดเรียกว่าอาละวาดกันตลอดทั้งคืนเลยเขมรก็เติมกำลังเติมของมาไม่หยุดส่วนฝั่งไทยเราครับก็ยังต้านไม่หยุดอยู่เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราสามารถยึดเอาไว้ได้โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ในพื้นที่ล่าสุดกันก่อนนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเขมรระดมยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับราวกับหาฝนลงที่ทั้งปราสาทตาควายจังหวัดศรีสะเกษซึ่งส่งผลให้กำลังพลในเราครับบาดเจ็บถึงห้านายแล้วเหมือนตอนนี้เขมรก็จะระดมยิงแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรมก็คือเทหมดหน้าตักซึ่งกองทัพไทยเราเนี่ยก็มีการบุก Poipet โดยเฉพาะเรื่องของเมื่อคืนเนี่ยทำลายกองกำลังเขมรและก็ล็อกเป้าซึ่งสามารถตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาครับว่ามีการจัดตั้งที่มั่นเตรียมอาวุธยิงสนับสนุนเก็บยุทโธปกรณ์ส่วนฝ่ายไทยเราครับก็นำกำลังเข้าพื้นที่ทันทีและทำลายเป้าหมายที่ตั้งฝั่งกัมพูชาครับจนทำให้ไฟฟ้าเนี่ยดับในพื้นที่ Poipet เป็นวงกว้างไม่มี wifi ไม่มีเน็ตซึ่งก็ยังมี F-16 ของไทยเราครับที่ทิ้งไข่ใส่เป้าหมายฐานกัมพูชาเนี่ยหลังจากมีการเสริมอาวุธหนักเข้าพื้นที่บ้านหนองจานบวกกับยังมีปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครับทิ้งระเบิดในพื้นที่เขตทหารพงโรกองวาในเมืองสิริโสพลครับจังหวัดบันเตยเมียนเจยและที่พีคที่สุดเนี่ยเราก็ตีลึกไปถึงสองร้อยกิโลเมตรนะครับคือเข้าไปทิ้งระเบิดเนี่ยในจังหวัดที่มีนครวัดก็คือจังหวัดเสียมเรียบก็เข้าใกล้เมืองหลวงพนมเปญเนี่ยเข้าไปทุกทีแล้วพนมเปญเนี่ยห่างจากเราเป็นแค่สามร้อยกิโลเมตรก็เรียกว่าเป็นค่ำคืนที่ดูเดือดมากนะครับจนถึงช่วงเช้านะสถานการณ์รบในขณะนี้เนี่ยคือมีทั้ง F-16 กริปเพน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ปืนใหญ่ปืนครกสาดกันไปสาดกันมาไม่หยุดพักเลยและหลายพื้นที่ก็มีการเริ่มปะทุขึ้นมาอีกครั้งแบบนรกแตกนะครับโดยเฉพาะแนวรบศรีสะเกษสุรินทร์สระแก้วยังคงเดือดเหมือนเดิมมีเสียงปืนใหญ่ดังสะเทือนแบบไกลหลายกิโลพร้อมกับขณะนี้ครับห้วยตามาเรียตาควายสระแก้วเนี่ยก็ยังดูเดือดที่ฝั่งกัมพูชาครับเหมือนสาดฝน บี เอ็ม เนี่ยลงมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนขณะที่ไทยเราก็สวนกลับไปด้วยปืนใหญ่เช่นเดียวกันซึ่งเราก็มีกับสิ่งที่ทำให้เขมรเพลียงพล้ำนะครับอย่างที่บอกคือการรบรอบนี้เนี่ยไม่เหมือนกับรอบที่แล้วเพราะเราสามารถยึดพื้นที่ส่วนใหญ่เอาไว้ได้แล้วเราเนี่ยเหมือนจะเป็นฝ่ายตั้งรับด้วยซ้ำนะครับเขมรก็จะเป็นฝ่ายที่จะรุกคืบเข้ามาการสูญเสียเนี่ยยังไม่มีรายงานออกมาแต่ผมเชื่อว่าเขมรสูญเสียเยอะมากนะครับโดยเฉพาะการที่เราสามารถยึดได้หลายต่อหลายจุดซึ่งเดี๋ยวเรามาอัปเดตอย่างเป็นทางการกันก่อนกับกองทัพภาคที่สองที่มีรายงานออกมานะครับสถานการณ์สำคัญในแต่ละพื้นที่ไล่เรียงมาตั้งแต่พื้นที่สัตตโสมดวนตวนภูผีซัมแต่ฝ่ายกัมพูชาครับมีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดปืนใหญ่โดรนพุ่งชนรถถังและก็จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยขนมาทุกอย่างเพื่อที่จะโจมตีแนวการวางกำลังของฝ่ายเราเป็นระยะนะครับแต่ตอนนี้กำลังพลเราปลอดภัยในพื้นที่สัตตโสมดวนตวนภูผีและก็ซัมแต่ ซึ่งฝ่ายเราครับก็ใช้ปืนใหญ่และก็รถถังเนี่ยยิงคมและก็ยิงทำลายที่ตั้งอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาได้ด้วยโดยก็ทำการตึงกำลังตลอดแนวเลยครับเพื่อเสริมความมั่นคงณที่หมายอันนี้เป็นการรายงานแบบภาพรวมแบบไม่ได้เจาะลึกแต่ที่แน่ๆเขมรขนอาวุธมาทุกอย่างเลยกับพื้นที่กองทัพภาคที่สองอีกจุดหนึ่งครับพื้นที่ผามอยแดงห้วยตามาเรียภูมะเขือซึ่งฝ่ายกัมพูชาตอนนี้นะครับยังมีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดปืนใหญ่โดรนทิ้งระเบิดโดรนติดหัวรบและก็จรวด บี เอ็ม เนี่ยโจมตีเข้ามาต่อแนวการวางกำลังของฝ่ายเราอีกเช่นกันซึ่งฝ่ายเราก็ตอบโต้ไปด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดและก็โดรนทิ้งระเบิดรวมไปถึงปืนใหญ่นะครับก็สามารถทำลายเป้าหมายได้ตามแผนเหมือนเดิมส่วนพื้นที่ปราสาทคณาครับตอนนี้ถามว่ามันยังคงมีการรุกจากเขมรไหมก็ยังมีแต่ว่ารุกยากหน่อยเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นชัยภูมิที่ได้เปรียบมากๆแล้วฝ่ายเราก็ดำเนินการสถาปนาความมั่นคงนะครับพร้อมกับดัดแปลงที่มั่นให้แข็งแรงและก็ตึงกำลังในพื้นที่ด้วยอีกจุดหนึ่งนะครับที่ยังดุเดือดไม่แพ้กันก็เป็นพื้นที่ปราสาทตาควายฝ่ายเราครับได้ทำการตรวจค้นพิสูจน์ทราบกวาดล้างทุ่นระเบิดณที่หมายโดยเป็นระเบิดที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงจริงๆและก็ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังมีการระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่ฝ่ายเราอย่างต่อเนื่องซึ่งเราเองก็ใช้ปืนใหญ่ทำการยิงต่อต้านแล้วก็วางกำลังตึงอยู่ในที่มั่นก็ปรากฏคลิปออกมาเหมือนกันนะครับทหารกัมพูชาเนี่ยยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จากอำเภอสำโรงไปยังพื้นที่ปราสาทตาควายแล้วฝั่งไทยเราเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนห้านายเลยจากการโจมตีของเขมรนะครับก็ยิงมาหลายชุดเลยนะที่แน่ๆเนี่ยอาจจะมีถึงสิบชุดเลยก็ว่าได้ส่วนอีกหนึ่งจุดครับพื้นที่ตาเมือนนะครับจุดนี้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังคงโจมตีเราด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดครับและก็มีปืนปรสรถถังซึ่งฝ่ายเราเนี่ยก็เน้นใช้ปืนใหญ่ถล่มอาวุธและก็ที่ตั้งยุทโธปกรณ์ของเขมรตลอดแนวการวางกำลังของฝ่ายกัมพูชาเลยส่วนพื้นที่อื่นเนี่ยยังคงมีปะทะกันเหมือนเดิมแต่รายงานอย่างเป็นทางการยังไม่มีมานะครับเท่าที่ผมทราบนะช่องบกดุเดือดกว่าทุกครั้งที่มีการปะทะกันเลยนะครับแนวรบช่องบกก็เริ่มกันแล้วซึ่งเขมรก็มีการระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับจุดช่องบกเนี่ยแน่นอนว่าเนินเจ็ดสี่ห้าเป็นเนินสูงที่สุดเราก็เสียเปรียบที่สุดเหมือนกันเพราะทั้งเรื่องของเส้นทางส่งกำลังบำรุงครับเขมรเนี่ยมันเป็นเมืองของเขาเลยณแนวหลังของเขานะครับแนวหลังเนี่ยเขาส่งกำลังบำรุงได้สบายๆแต่ว่าเราเนี่ยมันเป็นป่าที่ทึบมากๆกับจุดนั้นทั้งป่าทั้งเขานะครับกว่าจะเดินทางไปได้เนี่ยคือยากมากแต่ก็ส่งกำลังใจให้กับแนวหน้านะครับช่องบกเนี่ยผมว่ายากอีกจุดหนึ่งเลยก็ว่าได้กับเนินเจ็ดสี่ห้าแล้วยังมีพื้นที่ช่องอันมานะครับเขมรก็ยังโจมตีอย่างต่อเนื่องด้วย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หวังที่จะยึดพื้นที่คืนเอาไว้ให้ได้ปะทะเดือดกว่าทุกครั้งก็เป็นการยืนยันออกมาจากชาวบ้านในพื้นที่เสียงเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวดังไกลหลายกิโลเลยโดยฝั่งเขมรเองครับก็มีการเติมกำลังทั้งโซนศรีสะเกษสุรินทร์สระแก้วเสียงปะทะเนี่ยรุนแรงอย่างต่อเนื่องนี่ก็เป็นสถานการณ์อัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับพื้นที่กองทัพภาคที่สองและก็แน่นอนว่าวันนี้จะเป็นการเจรจาหยุดยิงครับโอกาสที่จะหนักหน่วงกว่าทุกวันเนี่ยมันมีสูงอยู่แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับแนวรบทัพภาคสองด้วยเอาล่ะเดี๋ยวเรามาตามกันต่ออีกพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงกองทัพภาคที่หนึ่งกันบ้างรายงานล่าสุดอย่างเป็นทางการออกมานะครับคุณผู้ชมก็น่าจะทราบกันดีเราสามารถปักธงที่สามพื้นที่หลักสำคัญได้แล้วไม่ว่าจะเป็นคลองแผงหนองยาแก้วหนองจานแต่ว่าฝ่ายกัมพูชาครับยังคงมีความพยายามเสริมความแข็งแรงของที่มั่นนะซึ่งฝ่ายเราเนี่ยก็มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับทำการยิงตอบโต้ เพื่อที่จะควบคุมพื้นที่และก็สถาปนาแนวที่มั่นตั้งรับแบบยึดเสร็จสรรพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนบ้านหนองยาแก้วเนี่ยเขมรก็ทำเหมือนกันนะครับยังมีความพยายามเสริมความแข็งแรงของที่มั่นเอาไว้อยู่บ้านหนองจานก็มีการดัดแปลงความแข็งแรงของที่มั่นครับใช้อาวุธยิงสนับสนุนด้วยปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยมายังฝ่ายเราอย่างต่อเนื่องซึ่งฝ่ายเราก็ใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับดำเนินกลยุทธ์เข้าตีต่อเป้าหมายจนสามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนอกจากในสามพื้นที่หลักสำคัญแล้วนะครับฝ่ายเราเนี่ยยังได้ปฏิบัติการต่อที่หมายทางทหารกัมพูชาครับในพื้นที่ฝั่ง Poipet เพื่อจะลิดรอนขีดความสามารถและก็ทำลายที่มั่นทางทหารต่างๆเนี่ยที่เป็นภัยคุกคามต่อการโจมตีกลับมาของฝั่งเราการที่เรายึดหนองจานได้เมื่อวานนี้นะครับต้องยอมรับจริงๆว่าเขมรระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้กำลังรบของเราในกองกำลังบูรพาครับพลีชีพไปแล้วสามนายบาดเจ็บอีกยี่สิบเอ็ดนายเขมรยิงมาเยอะมากแล้วตลอดห้วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเขมรก็ระดมเติมกำลังระดมอาวุธทุกอย่างที่จะหวังยึดพื้นที่คืนจากไทยเราครับแต่สุดท้ายยังไม่มีรายงานออกมานะว่าสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างกับกองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งผมเองก็เชื่อว่าเราสามารถสถาปนาที่มั่นตั้งรับได้สิ่งที่ทำก็คือตีลึกไปสองร้อยกิโลเมตรถึงจังหวัดเสียมราชเลยครับจังหวัดที่มีนครวัดอยู่นั่นแหละครับก็เป็นการเข้าตีลึกฐานที่มั่นทางทหารเขมรเนี่ยประมาณสองร้อยกิโลเมตรและมันก็ใกล้กับพนมเปญเข้าไปทุกทีแล้วถ้าเกิดเขมรยังไม่หยุดเนี่ยเราก็พร้อมที่จะตีตอบโต้กลับเหมือนกันในจุดที่อู่ข้าวอู่น้ำของฮุนเซนอย่าง Poipet เนี่ยผมคิดว่าแตกแล้วนะตอนนี้ไฟฟ้าดับกันทั้งคืนบวกกับเรามีการยิงกระสุนส่องสว่างเนี่ยตลอดทั้งคืนเหมือนกันเพื่อที่จะค้นหาเป้าหมายทางทหารของเขมรเองก็เรียกว่ายังคงดูเดือดหลายพื้นที่นะครับทั้งกองทัพภาคหนึ่งและก็กองทัพภาคที่สองนั้นส่งกำลังใจให้กับพี่น้องฐานไทยเราในแนวหน้าด้วยนะครับการที่จะปะทะกับเขมรในรอบนี้ไม่ง่ายเลยเขมรก็มีอาวุธที่ทำลายล้างสูงนะครับอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นรัศมีวงกว้างมากแต่ก็โล่งใจไปอย่างหนึ่งนะครับเนื่องจากเราสามารถยึดพื้นที่สำคัญได้หลายจุดและก็มียุทธวิธีที่ได้เปรียบกับเขมรมากกว่าต้องลุ้นกันว่าช่องบกครับเราจะสามารถยึดเนินเจ็ดสี่ห้าได้หรือไม่คงต้องรออัปเดตติดตามกันแต่อีกเรื่องราวหนึ่งที่เราต้องพูดถึงกันเลยครับก็คือการหยุดยิงซึ่งเราเนี่ยก็มีการเจรจากันแล้วนะครับว่าจะหยุดยิงภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงโดยยังเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนครับก็คือการลงนามในวันนี้ก็แปลว่าตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้เช้าเนี่ยการรบยังคงจะระอุดูเดือดจนไปถึงการหยุดยิงแต่ผมเชื่อว่าก็ยังคงจะมีประปรายนะครับไม่ได้หยุดยิงกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขมรก็ยังจะตามตอแยไทยเราไม่เลิกเหมือนกันซึ่งก็ต้องรออัปเดตติดตามกันหลังจากนี้ครับลงนามกันแล้วเนี่ยเขมรจะรักษาสัญญาหรือเปล่าเพราะว่าเรายื่นคำขาดไปนะถ้าเกิดว่าหยุดยิงเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไม่มีเสียงปืนเลยสักนัดเดียวเนี่ยมันก็จะจบแต่ถ้าเกิดมีเสียงปืนครับการเจรจาหยุดยิงนี้การลงนามแบบนี้เนี่ยก็จะจบเช่นเดียวกันก็คือยิงกันต่อเหมือนกับเป็นการพิสูจน์ความจริงใจของเขมรว่าจะหยุดจริงๆหรือเปล่าก็ต้องรออัปเดตกันนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
អត់ទីបី
ហើយរត់ចេញសិនមកទៅរត់អាទាញអាទាញ។
អត់ទីប្រាំបី ហើយរត់ទៅហ្នឹងមកទៅរត់អាទៀងអាទៀងតោះអត់ផង
វាថែមទៀតហើយវាថែមទៀតហើយថែមពីលើថែមទៀតហើយបីគ្រាប់ខ្ទឿ។